สวัสดีครับ วันนี้ผมพาพี่ๆมาที่จังหวัดนครนายก พากันไปทำบุญที่วัดเขานางบวชนะครับ วัดศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดนครนายกเลยนะ ขี่มาตามหมุดที่ปักนะครับ ไม่ใกล้ไม่ไกล โอเคก็ถึงวัดเขานางบวชกันแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นทางเข้านะครับ เป็นซุ้มประตูนะ ผมจะบอกว่าที่เรามาไหว้พระกันในวันนี้ ไม่ใช่ในวัดเขานางบวชนะครับ แต่จะเป็นฝั่งตรงข้ามของวัดนะครับ อันนี้เราก็มาถูกวันนะครับ พรุ่งนี้จะเป็นวันตักบาตรเทโวนะ หรือว่าวันออกพรรษานะครับ พรุ่งนี้ก็จะมีผู้คนแห่กันมาที่วัดนะครับ เพราะว่าจะมีพระมาร้อยกว่ารูปเลยนะ ส่วนจุดนี้จะเป็นจุดแรกนะครับ ถ้าเราเดินเข้ามานะ เราก็จะเจอศาลกับต้นไม้ใหญ่นะครับ เป็นศาลของเจ้าพ่อพรหมมา เจ้าแม่ใบสีนะ ก็เข้ามาจุดนี้ก็จะมาขอพรนะครับ มาบนบานได้ตามความชอบของเรานะครับ จากที่ดูๆแล้วก็เหมือนมีคนมาแก้บนมากมายนะ พอไหว้ศาลเสร็จเราก็มาถวายสังฆทานกับพระสงฆ์ได้เลยนะ ที่นี่มีนะครับเป็นสังฆทานวนเหมือนเดิม ก็จะมีพระพุทธรูปมากมายให้เราได้กราบไหว้นะครับ ก่อนจะขึ้นไปด้านบน แถมยังมีพระพุทธบาทจำลองให้เราได้ปิดทองด้วยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมมาจุดนี้นะครับ มากราบไหว้มาจุดธูปจุดเทียนนะครับ ถวายสังฆทานนะ นี่แค่ด้านล่างนะครับ ส่วนด้านนี้จะเป็นด้านหน้าของทางขึ้นนะครับ จะเป็นจุดแรกเลยนะ ด้านนี้จะเป็นจุดแรกของบันไดนะครับ เพื่อวันนี้เราจะมาพิชิตยอดเขากันนะครับ สองร้อยยี่สิบเจ็ด ขั้นนะครับ ทางขึ้นก็สวยงามแล้วนะ ส่วนตัวผมชอบมาวัดแนวนี้นะครับ บนป่าบนเขานะ มีกลิ่นอายของความขลังเล็กๆน้อยๆนะครับ ดูศักดิ์สิทธิ์ดูเป็นธรรมชาติดีครับ ธรรมชาติจริงๆด้วยครับ วันนี้เจอเจ้าถิ่นด้วย เป็นงูตัวน้อย แต่ก็ไม่ขอเข้าใกล้นะ ยังไงก็ลุยกันต่อครับ หนทางยังอีกยาวไกล มาวัดนี้ผมรับรองว่าเหนื่อยแน่นอนครับ
ทั้งหมดกี่ขั้น
มันมีรอยพุทธบาท
ทั้งหมดมีบันไดทั้งหมด สองร้อยยี่สิบเจ็ด ขั้นนะครับ ตอนนี้เราน่าจะเดินได้ประมาณร้อยกว่าขั้นแล้ว เหลืออีกร้อยกว่าขั้น <laughs> แต่หอบแดงให้เบิร์ต โอเค เป็นไงเพื่อน
เอาเรื่องเอาเรื่องครับ
สบายนะเอาเรื่องนะ ตอนนี้น่องยัดแล้ว <laughs> โอเค ยังไงก็จะไปให้ให้ถึงยอด โอเคโอเค
ความดันจะขึ้นนะ
โอเคนะ ถึงละ ถึงต้องบอกว่าเป็นชั้นหนึ่งแล้ว ยังมีอีกชั้นหนึ่ง ยังมีอีกชั้นหนึ่งด้านบนนะครับ แต่เรา
อันนี้จะเป็นศาลเจ้าเจ้าแม่อรพิมนะครับ จะตั้งอยู่เกือบยอดสุดของบนเขานะ
พอถึงอีกชั้นหนึ่งนะเราจะมาไหว้ เจ้าแม่อรพิมกันก่อน ก็เป็นอีกหนึ่งจุด หนึ่งจุดเพื่อที่จะไปด้านบน ดีนะมีมีพัดลมให้นะ <laughs> เขาเหมือนเขารู้อะนะ เดินขึ้นมาแล้วแบบ สองร้อยกว่าขั้น น่าจะเหลืออีก ไม่ถึงร้อย อันนี้ก็จะเป็นจุดสุดท้ายนะจะเป็นจุดสุดท้ายแล้ว ถึงจุดนั้นจะเป็นจุดด้านบนสุดของของวัดเขานางบวช พอขึ้นมาด้านบนก็จะเป็นแบบเขาเลยนะ เราก็จะเห็นนะไหนนะ เห็นเป็นเขามองลงไป มองลงไปก็จะเป็นเขา เขาดีๆเขาทั้งลูกเลยนะ บนยอดยอดบนเขานะครับโอเคถึงแล้ว ที่สุดท้าย จุดนี้ก็จะเห็นวิวชัดเจนนะครับเห็น บรรยากาศโดยรวม ว่าด้านไหน
โอเคครับพี่ๆตอนนี้เราก็มาถึงด้านบนสุดกันแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปกราบด้านในมณฑปนะครับพาเข้าไปกราบพระพุทธบาทจำลองนะครับ สร้างไว้เมื่อปี สองพันสี่ร้อยหนึ่ง นะครับ รวมอายุก็ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ปีนะครับ เป็นพระพุทธบาทศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดนครนายกเลยนะครับ พอสักการะรอยพระพุทธบาทเสร็จ ด้านหลังก็จะมีเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่วัดเขานางบวชนะครับอายุความก็ร้อยกว่าปีเช่นกันครับ ดูมีความขลังดูมีความศักดิ์สิทธิ์ความเก่านะครับแบบนี้ถึงยุคแน่นอนนะครับร้อยกว่าปีต้องมีแน่นอน ไม่แปลกเลยครับที่พระพุทธรูปของทางวัดถึงดูเก่าดูศักดิ์สิทธิ์นะครับเพราะวัดนี้ก่อตั้งเมื่อปี สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับ มีอายุรวมก็หนึ่งร้อยแปดสิบกว่าปีนะครับเกือบสองร้อยปีเลยนะ
พระเก๊แบบพระอะไร ใหม่วะ ติดไว้แหละ
พอกราบพระด้านในเสร็จ เราก็เดินออกมาด้านนอกนะครับ เจอวิวแบบนี้ก็ถึงกับหายเหนื่อยกันเลยนะครับ มีที่ให้เราได้ถ่ายรูปหลายมุมหลายจุดนะครับ ยังไงก็อย่าลืมมากันนะครับ ฝากด้วยนะครับสำหรับวัดเขานางบวชนะครับ จังหวัดนครนายก แล้วก็ฝากแฟนเพจเหลาปราจีนด้วยนะครับ กับช่อง YouTube เหลาปราจีนนะ ท่านใดมีพระเครื่องส่งมาแบ่งปันได้ครับ ด้วยความยินดี